วันนี้มั่นใจมั่นใจค่ะ
โอ้ยวันนี้
<laughs> ลืมค่ะลืม
มีแบบว่าหันไปแบบว่าเอ๊ะใช่ไหมนะอะไรอย่างงี้
ไม่อยากไม่อยากค่ะน้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูมาจากซีรีส์สังกัปพุชาค่ะ Mystery Pop Bar ค่ะ
เป็นเมนูอะไรเอ่ย
เมนูเกี่ยวกับปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกผัดค่ะโคชูจังค่ะ
ผัด ก็จะเผ็ดๆใช่ไหมคะ
เผ็ดๆค่ะ สี่ค่ะ
ยากไหมเมนูนี้ยากเปล่า
ไม่ยากไม่ยากค่ะ
เอสเธอร์คงคอนเซ็ปต์เดิมทุกอย่างไม่ยากค่ะ
ไม่ยากค่ะ
ไปเริ่ม
น้ำ
น้ำมัน
น้ำใส่น้ำใส่ปลาหมึกค่ะ แต่อ๋อ
กระเทียมก่อน
อ๋อลืมค่ะลืม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่อยากไม่อยากค่ะใส่กระเทียม
ทุกอย่างโอเค
ใส่ตอนนี้ได้ไหมคะได้ค่ะ
ได้ค่ะ เออ เก่งมาก ถามเองตอบเองนี่ แบบนี้เลยชอบ
ช้อนชา
จ้ะ
แล้วก็ใส่ปลาหมึกค่ะใส่หมดค่ะ
หมดเลยนะคะ โอเค
ค่ะ
ไป
ผัดผัดผัด
ผัด อ่าใส
แล้วก็ใส่
่
แครอทค่ะ
ค่ะ แครอท
แครอท
เขาใส่แครอททุกเมนูจริงๆนะ หอม
หอม ก็พริก หนึ่งสอง สามสี่
นับด้วยนะต้องนับด้วย
ห้า แล้วก็ใส่ พริก
พริกป่น
ป่น
เยอะไหมโอ้ไป <laughs> มีแบบว่าหันไปแบบว่าเอ๊ะใช่ไหมนะอะไรอย่างงี้
ไม่อยากไม่อยากค่ะก็
อืมใส่พริกเข้าไป่แล้วหอมเลยอ่ะ
ใส โคชูจังค่ะ
นี่ตัวเด็ดตัวเด็ด
ทาง
สองช้อน
สองช้อน
โอ้มีโป้งปังเล็กน้อย
สอง
สาม
ทั้งหมด ชอบเผ็ดเผ็ด
โอเค
แล้วก็ใส่
ใส่ไปเลย
น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ
ค่ะใส่น้ำตาลนิดนึงใส่นิดนึงใส่นิดนึง มีอะไรอีก
แล้วก็ต้นหอม
อ๋อใส่ต้นหอมด้วย ใช
ลืมไม่ได้ค่ะ
่ คนเกาหลีเขาชอบกินผักจริงๆนะ ดีอ่ะ
แล้วก็
น้ำปลา
อ๋อไม่ใช่น้ำปลาค่ะน้ำมันงาค่ะ
ไม่ใช่ คืออะไร อ๋อเหรอเป็นน้ำมันงาโอเคใส่ไป
โอเค
แต่น้ำมันงามันก็จะหอมๆนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ฮะ
Simple
จริงเหรอ
<laughs> ค่ะ ไม่ยากค่ะ
พระ
เอสเตอร์บอกแล้วว่าไม่ยาก
นี่ดูท่าก่อนดูท่าก่อนเอสเตอร์บอกแล้วว่าไม่ยาก เออเมนูนี้ทำง่ายมากจริงใส่จาน
จาน อืม
ใส่พริกไทยด้วยนิดนึง ได้ไป ฟึบฟึบฟึบ เท
โอ
เรียบร้อย
้ น่าอร่อยค่ะ
นี่เอสเธอร์บอกน่าอร่อยค่ะ กลิ่นหอมมากค่ะคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยเรามาชิมกันดีกว่าค่ะเอสเธอร์สำหรับจานนี้เอสเธอร์มั่นใจไหมคะ
วันนี้มั่นใจมั่นใจค่ะ
โอ้ยวันนี้ใช้คำว่าใช้คำว่าวันนี้มั่นใจแล้วที่ผ่านมาที่เรากินกินกันไปนั้นคืออะไรคะมาชิม
โอเคค่ะ คุณไอซ์
อะ อะไรจ๊ะ อืมเดเด
กินกับข้าว
อร่อย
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 อืม วันนี้เราทำเก่ง
เฮ้ยวันนี้เราเก่งนี่เห็นไหม
ไม่อยากไม่อยากค่ะ
นี่แบบนี้เลยชอบเราต้องมั่นใจ
อร่อยค่ะ
ดีมาก
อืม
นี่นะคะทำง่ายมากอร่อยด้วยสำหรับเมนูนี้นะคะก็ทำง่ายใครอยากทำก็ตามที่เราจะขึ้นไว้ให้ดูเลยนะคะก็กดแล้วก็ทำตามแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย